มีน้องๆบอกให้แนะนำเฉดสีสำหรับงานนี้หน่อยนะครับผมตามนี้เลยนะครับส่วนนี้เป็นสีเข้มนี่ครับ Deep Red นะครับผมแล้วก็เฉดต่อมาที่ไล่จากเข้มขึ้นมาเป็นเบอร์ที่2ก็จะเป็นนะครับ Crimson Red นะครับผมต่อไปก็จะใช้เป็น Light นะครับผม Light Red นะครับผมเฉดต่อแดงเข้มก่อนจะส้มนะครับก็เป็น Light Red แต่บางจุดที่เล็กๆพวกเนี้ยอ่ะหรือว่าอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ได้ใช้นะจะเป็น crimson แล้วก็เป็น นี่เลย orange นะครับผมเป็น orange เลยนะครับผมก็จะเป็น เฉดเมื่อกี้นะแดงแล้วก็มาเป็นส้มเลยนะครับผมแล้วจากส้มนะครับผมก็ใช้เหลืองเลยให้สว่างเลยนะครับผมก็จะเป็นเหลือง Solid Gold เนี่ยครับผมก็มาบอกพิกัดนะครับผมสำหรับใครที่หาเฉดสีนี้อยู่นะครับผมเนี่ย5เฉดนี้ตึงแน่นะครับผมตามนี้เลยพิกัดอยู่ด้านล่างหรือที่ข้อความได้เลยครับผม100 กว่าบาทเท่านั้นเอง